คืนนี้นอนดึกอีกแน่นอน อัปเดต world ใหม่นะฮะ Rebirth ครั้งที่ สี่ นะครับ โลกใบใหม่ พื้นที่ใหม่ สัตว์เลี้ยงใหม่ ตู้ใหม่ เหรียญใหม่ rank ใหม่ อัปเกรดใหม่ shiny ใหม่ achievement ใหม่ reward ใหม่ clan battle ใหม่ อ่า สัตว์เลี้ยง New Active Huge Pet สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ตัวใหม่ ตู้ อันนี้ตู้อะไร New Huge Machine Egg อ๋อ ตู้รวมตัวใหญ่ เปลี่ยนแล้วเหรอ Daycare Huge Pet ตู้ Daycare มีตัวใหญ่นะฮะ Potion ใหม่ Mastery ใหม่นะครับ Enchant ใหม่ อ่า Charm Hammer Charm Hammer คืออะไร มีค้อนด้วย Mechanic ใหม่ Machine ใหม่ มินิเกมใหม่ อ่า โอเค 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 <laughs> ดูไปก็จำได้ไม่หมด ต้องไปโซนใหม่ก่อน ตอนก่อนเข้ามาเล่นเมื่อกี้ สองแสนเก้าหมื่น นะฮะ นึกว่าจะเพิ่มเหลือ สองแสนหกหมื่น นะครับ คนเล่นไม่เยอะนะ ผมว่าคุณเพสตันตอนนี้น่าจะแบบ คือปกติเกมเก่าเนี่ยอัปเดตทีนึงคนเล่นเป็นล้าน ถึงแม้ว่าจะอัปเดตแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์ต่ออาทิตย์ใช่ไหม แต่คราวนี้คือแบบ สองแสน สามแสน เองนะฮะ อ่ะ ไปไปโซนใหม่ อัปเดตมาแล้ว มาดูกัน อ่าฮะ rebirth สี่ครั้ง เราต้อง rebirth สี่ครั้งก่อน ถึงจะไป world สอง How How to rebirth ผมก็ rebirth ครบแล้วนี่ ตรงไหนอีกอะอ๋อ ตรงนี้เพิ่งเพิ่มเข้ามา โอ้ยเพื่ออะไรครับพี่เพสตัน เพื่อให้ถ่วงเวลาในการแบบจะไปโลกใหม่เหรอ rebirth ก่อนอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยพี่ก็นะ คือตู้นี้ตอนแรกมันไม่มีไง เพิ่งจะมีตอนนี้ rebirth อีกรอบ ดูร้านค้าก่อนอะไรเนี่ย ไอเทมใหม่ที่เข้ามาใน shop นะฮะ มีหนังสือใหม่นะครับ Boss Chest Mimic นะครับ มีอ่าอันนี้เป็น skill skill หลุมดำ อันนี้ Super Shiny Hunter เพิ่มโอกาสในการเปิดได้ Shiny อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Double Star Game Pass ใหม่ แล้วก็ Exclusive Egg ใหม่ เจลลี่เหรอ เจลลี่ ผมโดนเตะ ผมโดนเตะออกจากเกม เออ โดนเตะรัวๆเลยฮะ ใน Discord ก็บ่นนะครับ มี Exclusive ใหม่ เออ อันนี้ด้วย ใช่ ตัวใหญ่ตัวใหม่ที่เป็นอีเวนต์นะครับ เหมือนจะเปิดง่ายขึ้นอยู่ในโลกที่สอง เพราะฉะนั้นเราต้องรีบ <laughs> ไปโลกที่สองก่อน มีอะไรช่วยให้เล่นได้เร็วขึ้นบ้าง อันนี้ดาวคูณสองนะครับ ซื้อเลยก็ได้อันนี้ ดาวคูณสองคือจะได้ดาวเยอะขึ้น แรงจะได้ไปเร็วขึ้น ได้ไหม โอเค แล้วก็มีอะไรอีกบ้างเมื่อกี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยซื้อ ไม่ซื้อสิ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ เราไม่ซื้อ โอ้ <laughs> Toilet สี่ร้อย เอาละ ได้เวลาเปลี่ยน noob แล้ว Toilet มา นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่อัปเดตมาในอัปเดตนี้ Toilet Error อีกแล้วฮะ ได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนหน่อยโหบอร์ดเฮ้ย อันนี้อะไรอะล็อกอยู่ อ๋อ skill skill ใช่ไหม มาฮะส้วม <laughs> <laughs> มี sound effect ด้วย ผมนั่งอยู่ในส้วมเลยครับ <laughs> หนังสือบอส Chest Mimic นะครับ เมื่อใช้แล้วเมื่อพังกองเหรียญหรือว่ากล่องเนี่ย มีโอกาสที่ spawn มาเป็นหีบสมบัติที่เป็นบอส drop อะไรบ้างไม่แน่ใจ เอามาเลย ลองดู มันน่าจะช่วยฟาร์มได้เร็วขึ้น skill หลุมดำนะครับ มันต้องเก็บเลเวลด้วย เลเวลหนึ่ง tier หนึ่งเลเวลสามสิบ tier สองเลเวลหกสิบ tier สามแล้วก็อ่าเลเวลเก้าสิบเก้า tier สี่เออมี mastery ด้วยใช่ไหมล็อกอยู่ rebirth ครั้งที่สี่ก่อนถึงจะมา โอ้โหจำกัดเยอะเหมือนกันนะ skill ก็ต้อง rebirth ครั้งที่สี่ด้วยถึงจะใช้ได้อ๋อแต่ว่าผม rebirth ได้เลย rebirth แล้วใช้ได้เลย rebirth มา อือฮึครั้งที่สี่มองหน้ากันอีกแล้วเจ้าแมว กลับไปที่เดิม อืม เริ่มฟาร์มกันใหม่อีกรอบหนึ่ง mastery ปลดล็อกนะฮะ สัตว์เลี้ยงเก่งขึ้นนะครับ reward แล้วก็ของรางวัลกุญแจ อือฮึอือฮึได้ lucky block ด้วย skill นะครับ มีมาให้ฟรีอันหนึ่ง Ground Pound นะครับ อันนี้เป็นการทุ่มพลังบนพื้นใช่ไหม ใช้ยังไง skill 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 ใช้ยังไง กดตรงไหนอ่าใส่ก่อนโอเค แล้วก็ อ๋อ มี cooldown อ๋อ โอเค โอเค ชาร์จพลังก่อนให้เต็มใช่ไหม อย่างนั้นสัตว์เลี้ยงมา อ่า แป๊บหนึ่งฮะ ใช้ boost หน่อย น้ำยา เพิ่มเหรียญ เพิ่มอะไรทุกอย่าง boost มา boost มา แล้วก็ผักผลไม้อ๋อแยกเป็นหมวดหมู่แล้ว ดีมาก กินมาให้หมด กินมาให้หมด เนี่ยต้องเก็บก่อนฮะ ให้มันเต็มถึงจะใช้ได้ อ่า ลอง skill แรกดูก่อนนะ ไปพวกเราไปพวกเราไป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  มันเปิดช้า ข้ามเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยเลเวลหกแล้วเหรอ Ground Pound skill level หกแล้วเร็วมาก gem ยังเก้าเก้าเก้าอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าราคาลดไหมที่ตลาด น่าจะยังอ่ะ คงต้องใช้เวลาหน่อย อ่ะเต็มแล้ว มาดู skill กัน skill ที่ได้มาฟรีนะครับ กด R ทุบพื้นโอ้แค่เนี้ย <laughs> เดี๋ยวดู skill อันนี้หน่อย ดูดูหลุมดำหน่อย คือใช้ ที เอ็น ที ดีกว่าไหม สะดวกและรวดเร็วกว่าเยอะ Daycare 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 มีตัวใหญ่ใช่ไหม อันไหน อันไหนเมื่อกี้ อ่า ใส่สัตว์เลี้ยงธรรมดาไปก็ได้ สามสิบห้าตัวนี่ตัวใหญ่ฮะ เจ้ามีโบอีกแล้วเหรอ ตัวเดิมนี่ แล้วก็มี อ๋อ Huge Machine Blur Dominus Egg โอ้เป็นอันใหม่อันนี้ เป็น Egg ที่เปิดแล้วได้ตัวใหญ่แน่นอนครับ มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์มาฮะ หลุมดำ skill หลุมดำเป็นยังไง อืม โอ้เยอะไหม เก็บได้เยอะไหม เก็บได้เยอะไหม หมดหรือเปล่า หมดทั้งอันเลยหรือเปล่า เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ อยู่ได้นานแค่ไหน อยู่ได้นานแค่ไหน spawn หลุมดำขึ้นมาตรงกลางนะฮะเลเวลสิบเอ็ดแล้วยังเก็บอยู่เรื่อยๆครับ ดีมาก อ่ะ <laughs> เฮ้ยทำไม ดูที่เขาโปรโมทที่ทวิตเตอร์ทำไมมันดูรุนแรงกว่านี้หรือว่าเลเวลยังไม่ถึงเหรอโอ้ดูที่โปรโมทคือได้เยอะกว่านี้อีกนะ เห็นเก็บแบบโอ้ดูดไปหมดเลย อีกแล้วโอ้ โอเคครับมาถึงตรงนี้แล้ว เจ็ดสิบสามแล้วฮะแปดสิบ แปดสิบ เสียงอะไร อ๋อ restock เออ โอ้โห อีกแล้วใช่ไหม พี่เพสตันครับนั่นไงโอ้ปิดเซิร์ฟเลย <laughs> Mastery นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันเพราะว่าอยากไปโลกที่สองก่อน ก่อนที่จะโดนเตะไปมากกว่านี้ อือมันจอยเกมยาก ใกล้ละฮะใกล้ละฮะเก้าสิบแล้ว อีกนิดเดียวเอาละครับเห็นดวงตาแล้ว ใกล้เข้าไปทุกที จะได้ขึ้นยานอวกาศไปโลกที่สองกัน หลุมดำเลเวลสิบหกแล้วนะฮะ ใช้ได้ครั้งเดียวเองเมื่อกี้ถึงแล้วเย้ ไปเลยครับ ใช้เหรียญเท่าไหร่ไม่ต้องใช่ไหม เอาล่ะพวกนายไปพร้อมกัน ขึ้นยานอวกาศไปโลกที่สองไว้ไปสิครับ เพื่อการนี้เลย ขึ้นยานอวกาศมา ไปพร้อมกันพวกนาย ไปแล้ว อือ โดนเตะไหม Tech World มาสู่โซนใหม่โลกใหม่เหรียญใหม่ โอ้พวกนาย ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ คืออะไร เป็นตู้ต่างๆที่อยู่ใน World ที่หนึ่งใช่ไหมสามารถกดได้จากตรงนี้เฮ้ยดีมาก ไม่ต้อง warp ไป warp มานี่ไง ดูหลุมดำฮะของเขา <laughs> แล้วของผม อาจจะเป็นเพราะว่าเลเวลยังไม่สูงนะฮะแต่ว่าดูเอฟเฟกต์อ่ะมันต่างกันเยอะเลยอ่ะใช้ เก้าหมื่น โซนที่หนึ่งมีกี่โซนอ่ะ มีหลายโซนอยู่ฮะเยอะอยู่ โอเคไป Tech World Tech World อือฮึ โอ้ตีหนึ่งแล้วเหรอ โอเคฮะ <laughs> ประมาณนี้ก่อนดีกว่าตีหนึ่งแล้วอ่ะแป๊บเดียว นี่ตัวนี้ ตัวนี้แหละที่เป็นตัวที่เปิดได้ง่ายนะครับ เหมือนจะอยู่ในทุกตู้ เหมือนเป็นอีเวนต์เจ้าก้อนหินน่ะที่แบบเปิดง่ายๆนะครับ เปิดได้ง่ายช่วงหนึ่ง อ่ะขออนุญาตไปนั่งส้วมก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ